ยังทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้ทีมอื่นๆเขาดูอีกครับ สูงมานั่งสำรองมีครับข้างใต้มีครับ เอาคือเวลาหลังครับอีก20 นาทีครับน่าจะแก้เกมกันมาเรียบร้อยทั้งคู่ ทางมิดฟิลด์เนี่ยเห็นแก้กันเนี่ยแน่นอนเลยครับแก้ผ้าแล้วก็ใส่เสื้อสีดำลงมาแทนครับ พวกนี้เป็นการแก้ปรับ ต้องบอกว่าปรับแผนก่อนเลยครับ ชิปลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านบิ๊กครับแล้วบอลยังยาวโอ้โหบอยโดนลูกนี้แล้วรวบลงไปนอนทั้งคู่เลยครับ ทั้งปอนและก็ทางด้านบอยครับ ก็เป็นสไตล์ทางด้านปอนเนี่ยครับก็วิ่งแบบวิ่งสู้ฟัดครับเนี่ย นี่คล้ายๆอย่างทางด้านเฉินหลงนะครับวิ่งสู้ฟัดครับ ไปคิกบ้างครับตอนนี้อยู่2คนเป็นทางด้านบอยตัดสินใจยิงลูกนี้ปล่อยหลอกก็ไม่เข้ากรอบครับ ตอนนี้ที่ ต้องบอกว่า คนดูหรือผู้ชมข้างสนามเนี่ยรออยู่เนี่ยคือมิดฟิลด์ตัวเอกครับยังไม่ลงครับทางด้านซึนามิ ตรงกลางได้ครับเอาครับปอนี่ขยันแบบนี้แหละครับเบน ถือว่าต้องบอกว่าเป็นคีย์หรือเป็นหัวใจในแนวรุกเลยทางด้านปอนครับหมงลูกนี้ก็ยังติดทางด้านเจสวนขึ้นมาแล้วย้อนหลังครับแม่บอลยังระเบาอยู่ครับบอย โทษ ตบเข้าตรงกลางให้ใหม่ครับค่อยๆเซตกันใหม่ครับ เปิดข้ามมาทางด้านขวาโทษ เจจ่ายทะลุลูกนี้ยังโดนตัดได้ครับแล้วสวนกลับขึ้นมาก็ ไม่แม่นครับเป้าหมายเนี่ยจะให้ทางด้านหนุ่มครับ วันนี้ยืนคนเดียวเลยครับปกติเนี่ยจะมีคู่หูเนี่ยเป็นทางด้าน แยกครับ แต่วันนี้ไม่อยู่ในสนามครับ ก็ยังใช้ผู้เล่นตัวเดิมๆครับแนวรุกเนี่ยเป็นทางด้านปอนะครับแล้วก็เบนซ์แล้วก็ทางด้าน หนุ่มครับ3คนตบเข้าตรงกลางแล้วต้องเคลียร์ทิ้งครับ บิ๊กโอ้โหจังหวะนี้นี่ยกเท้าสูงเนี่ยแล้วผู้ตัดสินมองให้เป็นลูกได้เปรียบครับ โอ้โห โอ้โหนี่ยกเท้าสูงนี่จะโดนหน้านะหน้าพี่ใจแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็รู้ตัวครับก็ขอโทษไปครับ ถือว่าเป็นนักเตะรุ่นน้องกว่าพี่จานี่ต้องบอกว่าอายุค่อนข้างจะ พอสมควรแล้วครับอายุจะต้องเป็นบอกเป็นรุ่นพี่นะครับ
เดี๋ยวไก่ออกมาก็ตก
พี่จาเนี่ยต้องบอกว่าเห็นแบบนี้เนี่ยยิงแทบจะทุกแมตช์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้ครับทางด้านมิดเป็นทางด้านพวกสึนามิเนี่ยครับ โอ๊ต ไปตั้ง กองหลังครับค่อยๆตั้งกันใหม่ครับทางด้านซ้ายจ่ายขนานขึ้นมาจะให้ทางด้านพี่จาเอาครับเจ็ดตามไปไล่เอามาได้ครับ ยังแงะแก้ไขมาครับปอนตรงกลางโอ้โหบอลมันย้อนหลังครับแล้วเล่นลำบากครับ จะจ่ายมาเจ็ด ยังบังแล้วคืนเลยครับโอ้โหคืนลูกนี้แรงจริงครับ แต่ลงข้างกลางมาบอย เข้ามาเชื่อมแล้วยิงไกลลูกนี้ก็ข้ามคานครับ โอ้โหนี่มิดฟิลด์นี่ต้องบอกว่า ยังไม่มีใครอยู่สถิติความร้อนแรงเขาเหมือนกันนะครับ เป็นทีมที่ชนะอย่างต่อเนื่องมาเลยครับ ดูว่าสึนามินี่จะเอาได้จะหยุดตรงนี้ได้หรือเปล่าครับ แต่ลงไม่ได้ครับเจ็ด เข้าตรงกลางไม่ผ่านด้านเก่งครับเอาแล้ว เคลียร์มาลูกนี้เป็นทางด้านหนุ่มเนี่ยเก็บได้ด้วยครับชิปไปตรงกลางเบนแต่เอาไปทางด้านขวาหนุ่ม โอ้โหแล้วบอลลูกนี้มันเกือบจะล้นออกหลังนะต้องตวัดเข้ามาตรงกลางก็แรงไปหมดเลยครับ ทั้งสองทีมก็น่าจะปรับกับสภาพสนามได้แล้วตอนนี้ โอ้โหแล้ว ลูกนี้มายิงพี่จาวบอลมันยัดใส่เท้ามันรับไม่รู้จะ ตั้งเท้ายังไงครับ โอนให้ดีจริงๆกับทางด้านเจ เดียวโต้ยัง แล้วยิงลูกนี้ขู่ปัดชนเสาครับ ต้องยิงหนักจริงๆครับ แล้วคายบอลยากจริงๆนะทางด้านบอย ปอน มาได้แล้วลูกนี้ต้องระวังกันนิดนึงครับโอ้โหจังหวะนี้ เดี๋ยวดูเพื่อนเลยครับ โอ้จังหวะ50-50ต้องระมัดระวังกันทั้งคู่ครับเนี่ย เจก็เจ็บครับแม่ ปอนก็เจ็บครับในด้านหน้านี่ก็เจ็บเหมือนกันนะทางด้านบอยครับ สนามเนี่ยมันค่อนข้างลื่นครับบางทียั้งกันได้ก็ต้องยั้งกันนิดนึงนะครับ ออกสปีดกันมาเต็มแรง ปะทะกันเต็มแรงเนี่ยสนับแข้งเนี่ยควรจะใส่กันทุกคนครับ จากจังหวะหนักนี้กลายเป็นเบาครับ
มาเลยครับมาเลยมาเลย
ไม่ต้องแซวครับคนภาคก็มีใส่ครับ มาแล้วลูกนี้ไม่ผ่านแล้วโค้ช แต่หลบได้ครับแซมตรงกลาง แต่ลูกนี้จะโอ้โหฝืนตัวครับแม่แล้วได้ลูกฟาวด้วยครับลูกนี้ ฝืนดีจริงๆครับจังหวะ ฝืนแล้วก็ได้จังหวะฟาวแบบนี้ครับแล้วดูฟรีคิกนี่หน้าปากประตูเลยครับแม่
ไหนดิ
หนึ่ง พี่ทอนให้ตอบเก้า เขาไม่เตะเนี่ยเห็นไม่รู้มัน
ก็ใส่อยู่มาคนมาเต็มเลยก็เลย
เอาเหรอ
ให้เขาเล่น
ฟรีคิกแล้วครับยืนกันสองคนแล้วขยับให้แซมโอ้โหลูกนี้หลอกครับแล้วเรียบร้อยจริงครับ โอ้โหเนี่ยจริงๆครับ ทำหน้าตัวเองก็เหมือนจะหลอกว่าจะไม่ยิงครับให้แซมยิงถอยห่างออกไปกลายเป็นตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนยิงครับ โอ้โหหลอกนี่ซึนามินี่ยืนแข็งทื่อกันหมดทุกคนเลยครับ2-1นะครับ โอ้โหเหมือนสตาฟเลยครับตะกี้ ปอนลูกนี้กระโดดหลบได้ครับแล้วแต่อีกทีนึงก็ยังไปได้ทางด้านซ้ายโอ้โหทะลวงมาดีจริงๆครับทำน่าจะให้ซ้ายยิงลูกนี้ก็ห่างเสาออกไปครับ มาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้ ยังครับยังไม่ใช้ทางด้านมิดฟิลด์ ตัวเก่งครับ วันนี้ไม่ได้เล่นก็ขอโวยวายข้างสนามไว้ก่อนขอเป็นกุนซือแทนนะ สถานการณ์แบบนี้ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่ครับ2-1ครับตามหลังแค่ลูกเดียวครับ
แน่แน่
เบนข้ามไปทางด้านขวาลูกนี้ไม่ผ่านครับเอาแล้วครับแล้วสวนกลับขึ้นมาพี่จาเจดวิ่งทำทางให้ตกไปตรงกลางไม่ผ่านครับแม่ติดทางด้านเก่งครับ ก็ยังทำผลงานได้ค่อนข้างดีทางด้านเก่ง ฝนเนี่ยก็ตกลงมาแบบเรื่อยๆครับไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยครับ สำหรับคู่ต่อไปเนี่ยก็เดี๋ยวเตรียมตัวได้ครับทางด้านโอ้โหแล้วดูลูกนี้ก่อนนะปอน โอ้โหนี่วิ่งสู้ฟัดจริงๆครับมาแบบเฉินหลงเลยมาไม่รู้จักใครเลยครับแล้วโป่งเต็มๆโอ้โหลูกนี้ยังติดอีกครับ โอ้โหจังหวะที่เผลอกันเนี่ยนะครับทางด้านมิดฟิลด์ บิ๊กกระดกลูกนี้ทำได้เนียนจริงๆครับแต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ครับ โยกไปตรงกลางแต่ให้เจดยังติดบล็อกครับ เบนโอ้โหกลายเป็นพักให้เลยครับ มาถึงพี่จาเข้าซ้ายลองยิงดูครับแล้วใช้เท้าเซฟเหมือนกันนะพี่จาอีกทีหนึ่ง โอ้โหแล้วฟ้องได้เป็นลูกแฮนด์บอลด้วยฮะทางด้านมิดฟิลด์ ฝนนี่ก็กระหน่ำลงมาเรื่อยๆครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแล้วตอนนี้ นี่ครับมาแล้วครับ โอ้ขอเสียงปรบมือจากข้างสนามนิดนึงครับ โอ้โห มาแล้วครับนี่ ต้องบอกว่านี่ตัวทีเด็ดเลยครับ มิดฟิลด์จากพระราม 9ครับ นำเข้ามาจากพระราม 9ครับจากร้านสลิมครับ แล้วหลอกลูกนี้ยิงก็ข้ามคานนะครับ โอ้อีก10 นาทีครับนี่ลงมา แก้ไขสถานการณ์ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูครับ บิ๊ก จ่ายทะลุมาลูกนี้เคลียร์ตูมเดียว ข้ามไปหมดเลยครับ ขนาดขึ้นมาลูกนี้จับบอลเริ่มไม่อยู่แล้ว โอ้โหบอลมันเปียกด้วยครับแล้วก็จับค่อนข้างลำบากครับตอนนี้2-1ครับ มิดฟิลด์ขึ้นนำอยู่ ตามหลังเป็นครั้งที่2นะทางด้านซึนามิ แซม แตะหลบให้ทางด้านซ้ายยิงลูกนี้ยังติดเซฟครับโอ้โหผู้สาวตูนี่ยังยืนตำแหน่งดีครับ โอ้โหแล้วดูทำท่าหลอกนี่ ต้องบอกว่านี่หลอกขนาดนี้เลยครับ ที่หลอกหนักจริงๆครับแหมไม่ เหมือนว่าเล่นแล้วค่อนข้างจะ ชอบกับสภาพสนามแบบนี้ครับ ระบบเข้ามาตรงกลางครับโค้ชเอาแล้วโค้ชเล่นยากลูกนี้เอาโดนโอ้โหยังดีครับ การเข้าทางหน้ามิดฟิลด์ไปได้ครับพี่จ๋าเข้าขวายิงติดบล็อกครับ โวโอ้โหแล้วนี่ไม่รีบครับนี่ค่อยใจเย็นจริงๆครับ หลุดมาปอทางด้านซ้ายยิง ก็ยังติดผู้สาวตัวครับ โอ้โหบอลนี่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่เนี่ย จังหวะที่มันยิงแบบนี้นะครับแล้วบอลมันฉลับน้ำเนี่ยถือว่าได้ลุ้นเลยครับแล้วข้างสนามเนี่ยรอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับ อ๋อผู้ตัดสินนี่ขอเปลี่ยนบอลนะ แถมโอ้โหแล้วดุวิ่งเบียดกันไปกันมาทั้งคู่ครับแล้วเนี่ยได้ลูกอุ้มด้วยครับโอ้โห วิ่งไปนี่เหมือนยิ้มกันไปครับเนี่ยเหมือนมีอะไรกันมาหรือเปล่าครับแล้วตู่บอลไปเองนั้นสุดริมเส้นเนี่ยครับแล้วบอลเนี่ยออกไปแล้วครับ บอลเนี่ยออกครับตั้งเตะครับแม่ไม่ต้องไปตั้งมุมออกได้เป็นลูกเตะมุมด้วยครับ รับหน้าที่เป็นคนเปิดเองเลยครับเนี่ยนอกจากจะตำแหน่งกุนซือแล้วตอนนี้ลงมาเป็นกัปตันทีมในสนามเองเลยครับ รับหน้าที่ตั้งลูกเตะลูกนิ่งแล้วเปิดมาตรงกลางไม่ผ่านหนุ่ม จังหวะขึ้นโหม่งเนี่ยใต้บอลไปเยอะครับ เวลาตามสกอร์บ่อยประมาณ7 นาทีครับ หนูตามหลังแค่ลูกเดียววันนี้สูสีจริงๆครับ จ่ายทะลุขึ้นมาเจ็ดจับได้รอเพื่อนดิดเอาตรงกลางไม่ผ่านแล้วโอ้โหจังหวะจะซ้ำครับ สำหรับ คู่ต่อไปเนี่ยครับพีออโต้พบกับทางด้านยักษ์เขียวครับเดี๋ยวมาถึงสนามครับเปลี่ยนเครื่องแต่งกายพร้อมเลยครับเดี๋ยวจบจากคู่นี้ก็ทำการแข่งขันกันต่อเนื่องเลยครับ เรื่องฝนฟ้าสภาพอากาศเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งสองทีมเลยครับจังหวะการเข้าปะทะกันจังหวะการเข้าสกัดบอลเนี่ย เป็นไปได้ยั้งได้ต้องยั้งครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับบางทีสนามเนี่ยมันค่อนข้างลื่นครับแล้วเช็คไปลูกนี้เสาสองโมงสวนเข้าไปที่เสาหนึ่งโอ้โหนี่ พลาดเนี่ยหลงไปแล้วด้วยครับ โอ้โหถ้าเข้ากรอบไปลูกนี้น่าจะ หมดปัญญารับเลยทางด้านชาติ นะผู้ตัดสินให้สัญญาณข้างสนามน่าจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ วันนี้แบ็คซ้ายไม่มีทางด้านป้องครับไม่อยู่ในสนามครับโอ้แล้วมีจากระโดดขึ้นเทคลูกนี้โป่งตั้งกลับมากลายเป็นเข้าทางซึนามิครับปอนไปได้ให้มายังติดทางด้าน หนุ่มไม่ได้ครับลูกนี้บอลยังลอยโด่งอยู่ขุรชาติเอาครับเข้าทางนั้นโบ ไปให้ขึ้นโอ้โหลูกนี้ก็ยังโหม่ข้ามคานะทางด้านปอน โอ้โหตัดสินใจเลือกที่จะ ไปให้เพื่อนแล้วทางด้านโบ เปิดยาวก็ไม่ผ่านทางด้านเก่งครับแล้วโหม่งเซยอีกทีนึงครับแฮนด์บอลในลูกนี้ เขาตั้งไม่ตรงจุดครับโอ้ยิ่งเร่งยิ่งรีบเนี่ยดูครับผู้ตัดสินบอกไม้ตรงจุดครับนี่จุดนี้เลยครับ ไม่รู้แกจะรีบไปไหนครับเนี่ยกลัวไปไม่ทัน ฉาบเปิดหรือยังไงครับ เอาเราโหเนี่ยครับโอ้โห ไม่รู้จะรีบไปไหนจริงๆครับ โอ้โหเวลาเนี่ยยังไงมันก็เดินตาม step ของมันไปเรื่อยๆครับ แต่คนที่เร่งเนี่ยเกมเนี่ยมันคือคนเล่นเนี่ยแหละครับเล่นแล้วโอ้โหวิ่งจ่าหลุยมาลูกนี้อ้าวสกัดมาดีครับ หนุ่ม ให้มาปอนลูกนี้โอ้โหแล้ว ล้มง่ายไปหน่อยครับ เอาแล้วเดี๋ยวดูครับ จังหวะนี้เดี๋ยวดูว่าชาติเนี่ยมีอาการบาดเจ็บเลยครับ อาการบาดเจ็บที่เจ็บเนี่ยน่าจะตรงบริเวณหัวเข่าด้วยครับอันนี้อันตรายเลยครับยังไงต้อง เช็คดูอาการให้ถี่ถ้วนเลยครับ ซึ่งเวลาแรกเนี่ยได้ลูกตีเสมอก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ตอนนี้เวลาในสนามเนี่ยตาม scoreboard เนี่ยประมาณ3นาทีครับยังไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บครับ ดูซึนามิจะทำได้ครับจะทำได้หรือเปล่าจะ comeback กลับมาได้หรือเปล่าครับแล้วก็ทุ่มคืนไปครับไปเล่นกันใหม่นะทางด้าน ตั้งเล่นกันขึ้นมาใหม่ครับทางด้านมิดฟิลด์ครับ เจ็ดให้มาทะลุทางด้านซ้ายครับ ตามเข้าไปเก็บอีกทีหนึ่งแล้วโอ้โหลูกนี้เจ็ดเอาชนะโบได้ครับแล้ว โอ้โหแล้วจังหวะนี้เนี่ยครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวล์เป็นทางด้านเก่งเนี่ยเข้าจังหวะเข้าปะทะลูกนี้ ฟาวล์ครับ ดูเจ็ดก็เจ็บด้วยครับแล้วก็เข้าไป ขอโทษเพื่อนนะทางด้านเก่ง จังหวะเตะกันเนี่ยถือว่าเป็นภาพที่ดีครับกระทบกระทั่งกันก็ยกไม้ยกมือขอโทษครับ เป็นเรื่องสปิริตของนักกีฬาครับยังไงควรจะต้องมีครับ แล้วดูว่าจะเล่นลูกสูตรยังไงครับแม่ได้ลูกฟรีคิกลูกสูตรเนี่ยก็มาจากลูกฟรีคิกเนี่ยครับโอ้โหแล้ว ลูกนี้นี่ให้มานี่เพื่อนไม่รู้เลยครับให้เหมือนให้เปลือกครับ แล้วตบเข้าไปตรงกลางยังได้ครับโค้ชหมุนอยู่ในวงล้อมซึนามิได้ครับแล้วดีดลูกนี้ โอ้โหยังล้มตัวรับได้ครับก๊อฟ เล่นเร็วมาปอนจับด้วยขวาได้ครับแล้วไปเองทางด้านขวาลูกนี้สปีดไป สุดท้ายเนี่ยโอ้โหเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ สปีดไปแล้วมุมมันก็แคบลงไปเรื่อยๆครับจะเปิดแล้วมันก็ไม่ผ่านครับโทษ ให้มาทางด้านซ้ายครับพี่จา เจ๋ลูกนี้โดนทางด้านโวตัดก่อนนะ ตรงกลางเนี่ยต้องเจอกันตลอดแน่นอนทางด้านเจและโวครับ แล้วข้างสนามเนี่ยยืน รอเปลี่ยนตัวแล้วเอาเบนซ์ครับลงมาแทนทางด้านหนุ่มครับ ผู้ตัดสินเนี่ยให้สัญญาณครับเนี่ย มาแล้วครับ2 นาทีครับ เวลาตาม scoreboard ตอนนี้เหลือเข้านาทีสุดท้ายครับแล้วเดี๋ยวจะทดเวลาบาดเจ็บไปอีก2 นาทีครับจากจังหวะเจ็บครับแล้วแซมลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านนะโอ้โหเจ้าตัวที่เสียดายแล้วจริงๆเนี่ยมองเห็นช่องจะให้เพื่อนแล้วครับ พี่จาบังลูกนี้ยังได้ครับอีกทีหนึ่งเข้ามาตรงกลาง โมแท้ขึ้นมาเอาครับมาที่ปอนด้วยครับโอ้โหแต่ว่า อยู่ในวงล้อมเลยครับ บิ๊ก ให้มาเป็นกระโดดลูกนี้เนี่ยครับแล้วได้ฟาวล์จังหวะเข้าจากด้านหลังเลยครับ เข้าไปขอโทษเพื่อนด้วยครับ นั่นแหละครับ ครึ่งเวลาแรกเนี่ย ได้ลูกตีเสมอก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับตอนนี้เข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ2 นาทีครับ บิ๊กยิงลูกนี้ฉลับโอ้โหที่เกือบครับถ้าเข้ากรอบนี่ แต่ผู้รักษาประตูก็น่าจะทันด้วยลูกแบบนี้ คน ไม่มีอะไร โอ้โหแล้วให้กันมาลูกนี้เหมือนไม่รู้กันนะทางด้านโบเอาบอลอยู่ที่โบเปิดมาลูกนี้โอ้โหฉลับไม่ได้ฉลับใครด้วยครับจังหวะเปิดนี่ ลอยข้ามไปหมดเลยครับ เวลาบาดเจ็บเนี่ย2 นาทีครับย้ำอีกครั้งว่าตอนนี้น่าจะมาเกือบนาทีแล้วครับ โค้ช ไปได้ให้เจทะลุขึ้นมาลูกนี้เอาถึงแซมด้วยครับดีไม่เข้ากรอบครับโอ้โหลูกนี้ก็ตามสัญชาตญาณศูนย์หน้าครับ หันหลังให้โกแล้วก็ดีดด้วยเท้าขวาเลยลูกนี้ แล้วก๊อฟเนี่ยวางยาวไปเลยครับ แล้วลูกนี้โดนกระแทกจากด้านหลังครับผู้ตัดสินให้ฟาวล์แน่ๆครับโอ้โหในจังหวะนี้เนี่ย เป็นลูกฟาวล์ครับได้เป็นลูกฟรีคิกเอาแล้วทีนี้เป็นจังหวะฟรีคิกกลางประตูบ้างครับของซึนามิครับได้ลุ้นแล้วครับ โอ้โหเลือกกำแพงมาถึง4 คนเลยครับ ในกรอบเนี่ยให้ทางด้าน กองหน้าเนี่ยตัวใหญ่ๆครับเป็นทางด้านปอนเนี่ยวิ่งเข้าไปหลอกล่ออยู่ด้านในครับ แล้วข้างในเนี่ยกระทบกันครับยังไงต้องเตือนแล้วครับทั้งสองคนเลยครับนี่อยู่ในช่วงท้ายแล้วครับ บิ๊กโอ้โหลูกนี้ไม่ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหครึ่งแรกเนี่ยเป็นคนยิงตีเสมอให้ทีมด้วยครับบิ๊กเกือบจะเป็นฮีโร่อยู่แล้วครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาครึ่งเวลาหลังครับ โอ้เป่าจบเกมเนี่ยวันนี้เป็นทางด้านมิดฟิลด์ครับ ก็ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป2-1ต้องบอกว่าเฉือนๆเลยครับ โอ้โหเนี่ยเหมือนแจกของรางวัลให้อีกหนึ่งลูกครับทางด้านซึนามิ โอ้โหถ้าไม่นับลูกแรกนี่ถือว่าบอลเนี่ยน่าจะเสมอได้ครับแล้วโอกาสจริงๆนะถ้านับจริงๆเนี่ยไม่ได้มีเยอะกว่าทางด้านมิดฟิลด์ด้วยครับยังไงต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับทั้งทางด้านซึนามิและทางด้านมิดฟิลด์ครับ สำหรับ